ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พอดีวันนี้อาจารย์มาอุบลนะครับพาเด็กแฝดนะครับจอมซนนะครับมาเอ่อ เที่ยวสวนสัตว์อุบลนะครับกำลังจะเดินทางไปที่วัดพระธาตุหนองบัวต่อตอนนี้อัดคลิปนี่ก็บ่ายสามห้าสิบห้าแล้วนะครับไปถึงนู่นก็คงบ่ายสี่นะครับประมาณนั้น อ่า นะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ใส่นอบาทที่เนี่ย
อืมกาแฟ ร้านนี้ไหม
น่าจะใช่น่าจะใช่นี่แหละ นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้แนวทางฮานอยรถนะครับเจ็ดแปดเก้านะวันนี้เอาเอาผ่านมานะครับเจ็ดแปดเก้าเด้อใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณทุกคนนอยเมื่อวานนี้เข้ารูศูนย์เด้งบนเด้งล่างเลยนะใครได้บ้าง นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรา มาดูแนวทางวันนี้นอยวันนี้ นี่นั่นนี่ นอยวันนี้รูดหนึ่งฟันหนึ่งรูดหนึ่งเด้งหนึ่งครับ อ่ะตัวเจาะนะครับ หนึ่งศูนย์ คนคนโทษครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สามศูนย์ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเก้าครับฟังอีกครั้งครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สามศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเก้าครับ สามตัวมีหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าเม็ดเดียวหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่รถมาวัดพระธาตุหนองบัวนะครับไปแล้วอาจารย์ขออนุญาตเดินทางต่อก่อนฝากแชร์คลิปนี้ด้วยขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกคนขอให้เด้งบนเด้งล่างอีกเหมือนเมื่อวานนะครับเม็ดเดียวหนึ่งศูนย์เน้นๆเลยขอบคุณมากๆนะครับ เนาะบ๊ายบายกล้องก่อนลูก
จะมา
อืมบ๊ายบาย สวัสดีครับ